สวัสดีค่ะ สวัสดีกับมาดามสอนรักนะคะ มาดามสโลนะคะ หน้าเพจสอนรักนะคะ ก็ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับของผู้หญิงที่ต้องดูผู้ชายนะคะ ผู้ชาย1ใน4ข้อที่ทำให้ผู้หญิงปีแตกที่ทำให้ผู้หญิง ไม่มีสติ คุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะ ข้อ1เอาจริงๆเอาจริงๆ อันนี้มาบอกกันตรงๆเลยนะคะ ข้อ1เลยจ้าชอบเที่ยวชอบสังสรรค์ คุณเป็นผู้ชายประเภทนี้หรือเปล่าชอบเที่ยวชอบสังสรรค์ชอบกินเหล้าชอบอยู่กับเพื่อนมากกว่าอยู่กับแฟน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีแฟน หรือ เลือกแฟนที่เขากินเหล้ากันด้วยนะคะ มันจะได้ balance กันเนาะ ข้อ2จ้ะติดโทรศัพท์นะคะ สมัยนี้ก็รู้อยู่ว่าออนไลน์นะคะ หรือเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ มันเป็นสิ่งที่เร้าใจ มันเป็นสิ่งที่ คือติดต่อกันง่าย นัดเจอกันง่ายนะคะ คุยกันง่ายอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงกลัวค่ะนะคะ ยิ่งคุณติดโทรศัพท์ในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่ การค้าขายไม่ใช่เรื่องธุรกิจคุณ ก็น่าสงสัยนะคะ ข้อ3จ้ะนะคะ ชอบสร้างเรื่อง ชอบสร้างเรื่องให้เราให้ผู้หญิงเราเนี่ยนะตื่นเต้นแต่อีดอกไม่ใช่หรอกนะคะแอบหนีเที่ยวออกไปกินเหล้าแอบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ที่ใจตัวเองอยากจะไปอะไรมาก็เลยชอบสร้างเรื่องขึ้นมา ผู้หญิงเจอบ่อยๆเข้านะคะ ก็เอื่อมละอานะคะ แล้วก็อยากตัดใจในที่สุดนะคะ ผู้หญิงเป็นประเภทที่ทนได้ค่ะทนเหลือเกินนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือไปแบบเงียบๆนะจ๊ะ ข้อ4จ้ะนะคะ ชอบโกหก คุณเป็นคนประเภทนั้นอยู่หรือเปล่า คุณผู้ชายขาคุณผู้ชายดอกนะคะ คุณเป็นคนประเภทนั้นอยู่หรือเปล่า จะโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามนะคะ ผู้หญิงเขาไม่ชอบ ผู้หญิงทำแบบนี้ผู้ชายก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ แต่พูดในลักษณะของด้านของผู้หญิง ถ้าผู้ชายเป็น1ใน4ข้อนี้ นะคะ ผู้หญิงจะบ่นด่า เยอะเป็นพิเศษ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าทำให้คนข้างๆรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า รู้สึกไม่มั่นใจในชีวิต รู้สึกไม่มั่นใจในการครองคู่หรือเปล่า เนาะลองไปสังเกตตัวเองนะคะ ลองไป ทบทวนว่าตัวเองเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเป็น1ใน4ข้อแค่นี้คุณก็จบละชีวิตคู่เริ่มระหองระแหงละถ้าเป็นมากกว่า1ข้อโอ้โหจบกันเลย ผู้หญิงไม่เอานะคะ ผู้หญิงที่ดีเขาเลือกค่ะนะคะ ผู้หญิงที่ดีเขาจะ เชื่อในใจเชื่อในเซนส์ของตัวเอง นะคะอ่ะมาดามฝากไว้ให้ด้วยนะคะ หน้าเพจสอนรักแล้วก็เพจใหม่ของมาดามเองนะคะมาม่าช็อปนะคะ ให้ทุกคนได้ไปติดตามกันแล้วก็ซื้อของกันได้นะคะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์ได้ด้วย บ๊ายบาย